ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yoshi Channel นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้นะผมมาแนะนำตัวเกมมดนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่เราลงเกาะกันวันแรกครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำเวลาเรามาเกาะนะฮะ 1 เราต้องหากองฝูงมดนะครับว่าไอกองที่เรามดสายที่เราตีอะฮะเราเล่นสายไหน สมมุติว่าผมเล่นสายมดยิงนะครับ เราก็ต้องดูก่อนนะครับ อันดับแรกมาเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล9เนาะ เราก็ต้องมาเลือกดูว่ากองมดยิงที่เราตีไหวครับมันอยู่เลเวลไหนนั่นเองนะครับ เราก็แค่หาไปเรื่อยแล้วเราก็ วาร์ปไปตีได้เลยนะครับ ซึ่งเราอยู่บนเกาะเนี่ยมันสามารถวาร์ปได้ฟรีโดยที่ไม่เสียตัววาร์ปนี้เลยนะครับ ซึ่งอันดับแรกวันแรกเนี่ยจะมี quest ให้ทำการยึดนั่นเอง มันมีประมาณ 20 กองด้วยกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งตอนนี้นะผมก็ยึดไปแล้วนะครับ น่าจะเป็น100กองได้ 150 กองนะฮะ เนี่ย quest แรกนะครับ 25 กอง วันแรกเราต้องยึดให้ได้ 25 กองเลยเพื่อจะเอา quest นะครับ ซึ่งเขาจะกำหนดว่าต้องยึด 3 เลเวลขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราทำแล้วเนี่ย เรายึดไปครบเนี่ย เราจะได้เขาเรียกว่าคะแนนค่าเกียรติยศมานั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับสายเติมนะครับ ถ้าเติมเป็นรายสัปดาห์ผมแนะนำตัวแพ็คนี้เลยฮะ นี่ฮะ แพ็คเสบียงเฉพาะฤดูกาล ตรงนี้จะได้ตัวเรซินที่เอาไว้อัพรังต่างๆ และเพื่ออัพค่าเกียรติยศนะฮะ สัปดาห์หนึ่งจะได้แต้มค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ารวมนี่เกือบหมื่น แล้วก็ได้ไข่มดเกาะ7ฟองนะครับ แล้วก็ตัวผลไม้ล้ำค่านะของฤดูกาลอีกประมาณ 17,500 เลยทีเดียว ซึ่งไอตัวผลไม้ล้ำค่าเนี่ยเราสามารถไปแลกในร้านของเกาะได้นะครับ ซึ่งจะได้รางวัลค่อนข้างเยอะ ไอ้ 17,000 เมื่อกี้ฮะ ถ้าเรามาแลกในอันดับแรกเลยอะสิ่งที่แนะนำคือตัวนี้ฮะ น้ำสาระสำคัญนะครับ มันจะแลกได้ประมาณ 4 ชิ้นด้วยกันนะฮะ ตัวนี้เราจะเอาไปอัพทำให้รังเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับ ผมคิดว่าผมจะเอาตัวเรซินนั่นเองมาเสริมรัง เพื่อให้เราได้ buff ในการโจมตีป้องกันต่างๆของรังเราในเกาะให้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเราก็เข้าไปที่นี่พอเราได้เรซินมาจำนวนหนึ่งแล้ว เราก็มาอัพรังพวกนี้นะฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วถ้าเราอัพรังมดนางพญาเนี่ย เราก็จะได้มดทหารทั้งหมดได้รับการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เพิ่มเรื่อยๆเนาะทีละ 1% ป้องกันเพิ่มชีวิตของมดเพิ่มนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากตี ใช้มดฤดูกาลแล้วตีแรงขึ้นให้อัพตัวนี้ฮะเชื้อราเพื่อวิวัฒนาการจะบวก Attack ทีละ 3% เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอัพมาถึงเลเวล 20 แล้วบวกไป 63% ด้วยกัน ถ้าเราอัพเต็มนี่โอ้โหดูเลยฮะบวก 75% ส่วนถ้าอยากไปเวลาไปยึดฐานต่างๆนะฮะถ้าเราอยากตีแรงให้มาอัพตัวนี้ฮะเชื้อรากลายพันธุ์มันจะเขียนว่าเมื่อชิงฐานที่มั่นการโจมตีของมดทหาร ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ผมอัพไป 22 นะครับ 69% ไปตีทีรังสั่นเลยฮะ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะอย่าลืมครับศูนย์รวมพลตรงนี้มดทหารในขบวนเรานะฮะที่อยู่ในขบวนเราขบวนพิเศษนะครับจะโจมตีแรงขึ้นตอนนี้ 42% ด้วยกันนะครับ วิธีการแนะนำผมคิดว่าเราแนะนำอัพให้เฉลี่ยดีกว่านะมันจะได้เรื่องรางวัลด้วยถ้าเรามาดูรายละเอียด quest นะฮะพยายามทำ quest ตรงนี้ให้มันครบนะฮะ ถ้ามาดูเฉลี่ย ตอนนี้ผมอัพไป นี่ฮะ ถ้าเราอัพ เมื่อกี้ฮะเสริมรัง 6 แห่งให้ได้เลเวล 7 6 อย่างนะฮะเราก็จะได้ของมานั่นเองนะครับ มาอัพต่างๆได้มดด้วยนะครับช่วงแรกพยายามอัพให้เยอะยิ่งได้มดเยอะยิ่งได้ค่าเกียรติยศเยอะเราก็มีโอกาสที่จะอยู่ในอันดับต้นๆนะครับของเกาะนั่นเอง สิ่งที่ห้ามพลาดอีกนะครับก็คือหลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 วันนะครับมันจะมีเปิดเขาเรียกว่าตัวพมรนั่นเองนะฮะพมรก็คือตัว เหมือนตัวต่อครับที่เราใช้นำทัพเป็นสัตว์นำทัพของเรานะฮะ ซึ่งมันก็จะมีเนี่ยเกิดมาให้เราตีแนะนำให้ตีเลเวล 17-18 ขึ้นไปในช่วงแรกนะครับ มันก็จะได้ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรซินหรือว่าผลไม้ล้ำค่านั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงแรกถ้ามันไม่มีครับอาจจะตีพวกแมลงไปก่อนอย่างเช่นเนี่ยครับเราก็ต้องเลือกฝูงแมลงต่างๆที่มันมีหน้าตาแปลกประหลาดกว่าเดิมเพราะว่าเลเวลมันเยอะขึ้นเนาะปกติเราตีถึงแค่เลเวล15นะถ้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ปกติ พอเรา มาเกาะปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเลเวล16 17 18ให้เราตี ซึ่งเนี่ยรูปร่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะชื่อแมลงหางหนีบตีแล้วได้ทรายอย่างเงี้ยฮะ แนะนำว่าต้องตีให้ครบ20ตัวทุกวันนะครับ บวกกับ มันจะมีตัวจิ้งจกนะไอช่วง2วันแรกอ่ะจะมีจิ้งจกแต่หลังจากนั้นมันประมาณจะไม่ผิด 4-5 วันนะฮะจะมีตุ๊กแกให้ตีนะครับ ซึ่งตุ๊กแกตัวนี้ครับ drop ไอตัวเรซินจำนวนมากอย่าลืมตีนะครับวันละ10ตัวนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆในการลงเกาะนะครับก็ถ้าทุกคนสามารถทำได้ ผมเชื่อว่าคะแนน ทุกคนที่ลงเกาะเนี่ยก็จะมีโอกาสติดอันดับ ต้นๆนะฮะ ของเกาะเลยนั่นเอง อย่าลืมเอาไปใช้กันดูนะครับผม ครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ